นี่ครับดูข้างในนู้นครับ โอ้เต็มโคกเลยครับโคกนี้ นี่ครับ เต็มโคกครับดู นี่ นี่ ตัดเบาๆหน่อยครับคุณพ่อ น้ำหยดใส่โทรศัพท์
สวัสดีครับ เช้านี้พบกับเขยยวนอีกแล้วครับผม
อืม
เข้าป่าหาเห็ดครับ เห็ดโคนครับผม
นี่ครับ
ลองดู
เจอไปแล้วครับนิดหนึ่งแล้ว
เจอนิดหน่อยครับ
สวัสดีตอนเช้าครับเสียงไม่ค่อยมีครับ <laughs> นี่ครับ
เจอที่จิ้มไว้ป่ะ
ไม่ต้องเอามีดจิ้มนี่ครับ เห็ดโคนดอกเล็กครับ ดอกเล็กอีกแล้ว ข้างหน้ามีไหมนะพ่อ ข้างหน้าข้างหน้ามีไหม พ่อออกมาก่อนครับแล้วโทรตามให้ มาถ่ายครับ โอ้ย นี่ครับเดี๋ยวดูเวลาก่อน เจ็ด เจ็ดโมงครึ่งครับ ไม่น่าจะมี เออ ฮะ เดี๋ยวบอก เดินเข้าไปเจอครับ นะครับเดี๋ยว นู่น นู่นแต่มันเหมือนจะม้วยแล้วครับเหมือนโดนฝนครับมันจะเน่าแล้วก็ อยู่โคนต้นนู้นครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับพ่อเรียก โอ้โห นี่ครับดูข้างในนู้นครับ โอ้เต็มโคกเลยครับโคกนี้ นี่ครับ เต็มโคกครับดู ขึ้นเต็มโคกมาเลย
ไม่ใช่มีชุดเดียวตรงที่ออกนี่
โอ้ข้างในนู่น
เพราะว่าก็คิดว่ามันจริง
ครับเพราะแต่มัน เสียดายเมื่อคืนเนี่ย มันม้วยหมดแล้วอะตรงนั้นอะโดนฝนเละหมดเลย เนี่ย ตรงเนี้ย มันโดนฝนเละ
ถอนไปสองสามต้น
ถอนไปดู เนี่ย
ถอนวาง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถอนตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดอกสวย อ๋อก็เละเหมือนกันแล้วครับนี่ คอมคอมแบบเละๆ ถอนวางไว้ก่อนครับ เอาถุงวางไว้ใบดู นี่ครับ ไม่ต้องใช้มีดเลยครับ เห็นแบบนี้โอ้โห หัวเหือหลุดหมด นี่ครับวางไว้ก่อน ไปเดี๋ยวไปเอาโคกข้างหลังก่อนครับ เห็นหรือเปล่า ตรงนู้นครับ นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ โอ้ นี่ กล้องเอียงเยอะ ลองถอนดูสิ ถอนเอาง่ายกว่าครับ นี่
ว่ามันขึ้น
นี่ครับ ไล่ถอนมาเลยนะครับ นี่
นี่ถ้าไม่เจอฝนมันก็ยังแข็งอยู่
อืม นี่อันนี้ เละครับโดนฝน เน่า
เดี๋ยวของให้กิน
จิ้มเลย โอ้เนี่ยถ้ามันดอกเงี้ยสวยเลยเนาะ เอียงเงี้ยเอียงเงี้ย ครับถ้าสั่นก็ขออภัยด้วยครับ ไม้กันสั่นเหมือนจะโดนน้ำแล้วมีปัญหาครับ นี่ครับ เห็นไหม อยู่ในนั้นครับ นะครับขาวอยู่ในนู้นครับ แป๊บหนึ่งครับครับ พอถอนมาหน่อย นี่ครับ ถอนเอาแล้วกัน นี่ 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 ตัดเบาๆหน่อยครับคุณพ่อ น้ำหยดใส่โทรศัพท์ นี่ครับ แล้วก็ ข้างในนั้น นี่ อืม จึ๊บ จึ๊บ นี่ถ้ามันดอกอย่างนี้นะสวยเลยครับ ดอกแข็งๆอย่างนี้นะครับ อ๋อพ่อไม่จิ้มดอกนี้ด้วย ฮะ
ไม่เห็น
ไม่ได้เอามีดมาเดี๋ยว เนี่ย นั่นน่ะโผล่อยู่นะ โผล่อยู่นั่นดอกหนึ่ง ไอ้หนูมีมาจิ้มเองก็ได้ นะครับ นี่ครับ ถอนไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไปถอนโคกในก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บทีเดียวครับ ไป นี่ครับ อยู่ในป่าครับถอนได้ไหมอันนี้อ๋อถอนพอถอนได้ครับ นี่ครับพอถอนได้ครับ เห็ดนี้มันไม่น่าจะได้ขายครับเพราะว่ามัน มันเละใช่ไหมพ่ออันนี้
อืม โดนฝน
มันโดนฝนครับดอกมันเลยช้ำครับ ไม่น่าจะได้ขายครับก็เลย ถอนไปเลยครับ เอาไปต้ม ได้ต้มเค็มเยอะๆแน่นอนครับ <laughs> แม่ชอบ <laughs> แม่สั่งไว้ครับแม่บอกจะเอาเห็ดบาน ได้ตามคำขอครับ ยุงเยอะด้วย แม่กอยอมาด้วยครับ
ทิ้งกุญแจรถให้ ให้รถยนต์เอาตะเข่ง
ฮะ
เขาบอกให้แม่งเอาตะเข่งมา ทิ้งกุญแจรถไว้
เมื่อกี้เนี่ย
มันมา คนช้าที่ออกมา
เอาให้เพื่อเอาตะเข่งมา
เอากุญแจรถไว้ด้วย
เอามาใส่เห็ดเน่าเหรอ นี่ครับ
อย่างนี้ไม่ใส่ตะกร้า
โชว์โชว์ให้แม่งเอารถแย่มารับครับ
โดนฝนกระแทก
เอาใส่ตะเข่งครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เละกว่านี้ ถ้าใส่ถุงนี้คือรับรอง เละ ด้วยให้หนูกลับไปรับ
เดี๋ยวกัน
ถ้าใส่ถุงนี้เละแล้วเนี่ย
นี่นี่
แค่นี้ก็เละหมดแล้วครับนี่
นี่แหละโคตรไม่ใช่ตรงนี้
โอ้เห็ด
เนี่ยจีจี้ จีจีจะมาถึงไม่น่าจะจีแล้ว
ไม่น่าจะมีจีแล้วครับตอนนี้ น่าจะโผล่หมดแล้ว แต่อยู่ที่ว่าโผล่มากโผล่น้อยครับ นี่
กินไม่ขึ้นไม่ติดยาก
อุ้ย
อืม
โอ้เต็มโคกเลยครับ นี่ครับ ดอกไหนเละๆก็ไว้ให้ปวกครับนี่ครับ พวกนี้เอาไว้ให้ปวกครับ อันนี้ล่ะ นี่เอาได้อยู่ครับดอกแข็ง ก้านเหนียวครับใช้ได้ เอาก้านไปกินก็ยังดีครับ โอ้นี้ไม่นอนละ นี่ทางขยี้ทิ้งครับนี่ ข้างใน เน่าหมดเลยครับเสียดายเมื่อคืนครับเนี่ย ครับพวกนี้น่าจะต้องทิ้งหมดเลยครับ นี่อีก นี่ครับ น่าจะต้องทิ้ง เอาได้แค่ชุดในตรงนู้นครับตรงนี้ก็ต้องทิ้งครับ น่าจะได้อยู่ครับ แล้วก็ข้างในทิ้งหมดเลยครับ เสียดายครับเห็ด นี่ครับ โอ้อันนี้ เอาก้านได้อยู่ครับเนี่ย ก้านแข็ง โอ้โห หนอนครับ หนอนเยอะแล้วไม่เอา <laughs> ไม่เอาดีฟ่า นะครับเนี่ยพอข้างในเนี่ย เปิดมาจิ้มดูอุ้ย ครับ มาตรงโคนต้นไม้ตรงนั้นดอกสวยอยู่ ดอกแข็งนั่นแหละตรงนั้นนะ ไงพ่อถอดมาครับเดี๋ยวดูข้างหลังครับ นี่ครับ อันนี้เหมือนยังจะดอกยังแข็งอยู่ เสียงรถผ่านไปผ่านมาครับ อยู่ไกลถนนลาดยางครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับเก็บของไว้ก่อนครับ ดู นั่น ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นครับ นี่ครับดูภาพเห็ด เห็ดเละครับ นี่ ครับเดี๋ยวนี่ครับโทรตามกำลังเสริมครับ แม่สวัสดีกล้องหน่อย นี่ โทรตามกำลังเสริมครับ <laughs> ต้องเอากัน นั่นแหละเข้าไปนู่นนะโคนต้นสแกะ เพราะเห็ดมันจะเน่าครับก็เลยต้องเอา ตะเข่งมาใส่ ว้ายนี่ครับดูเอารถมาหมดบ้าน <laughs> ไปครับ นี่ครับ
ไม่นู่นเลยอะขาวๆนู่นน่ะ
ก็เห็ดไงเก็บกองไว้
นู่นนะ
อืม นี่ครับ อะไรเก็บเห็ดใส่กระด้งครับ นี่เดี๋ยวมันจะเละครับไป
นี่นี่ต้นต้นผู
นี่ครับ เห็ด มัน เละไปเยอะครับมันโดนฝนครับมันเน่าไปเยอะเลยครับ นี่
ต้มเค็มต้มเค็ม
นี่ครับกำลังเสริมไปกำลังเสริมกลับแล้วครับ ไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี กลับยังลูก ฮะกลับแล้วไปขับรถกลับดีๆนะ ไปครับ